นมัสการพระเดชพระคุณท่าน ท่านประธานสถานศึกษา ท่าน ข้าราชการบำนาญท่านผู้มีเกียรติ ท่านรอง จอมขวัญ น้องๆครู ทั้งรับและส่งที่มาเป็นเกียรติกับท่านผู้บริหารใหม่ท่าน ทั้งสองท่านนะครับ พูดเชิงตลกวันนี้ผมตัวดำไปไหว้กล้องก่อน <laughs> จะถึง เอ่อ เรียนอย่างนี้นะครับ ผม ก็คงจะแก่กว่าเพื่อนแล้วนะครับ อยู่เกษียณไปห้าปีแล้ว แต่ด้วยความผูกพันกับพี่น้อง เพื่อนข้าราชการครูที่อยู่ใน ประจำการขณะนี้ก็เป็นห่วง เพราะว่ารูปแบบของการพัฒนาการศึกษานี่ มันยิ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ เพราะถ้ายิ่งเหลื่อมล้ำมาก มันจะทำให้การบริหารลำบาก เพราะนั้นผมเนี่ยเกษียณไปแล้วก็โชคดีไประดับหนึ่ง แต่เห็นว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่ไฟแรง ผมก็อยากมองว่า ขอให้ท่าน ทำโรงเรียนให้เจ้าของที่แท้จริงก็คือชุมชน นะครับ กลไกที่จะทำให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาเข้มแข็งต่อได้ ก็นั่นแสดงว่าชุมชนขานรับ บ้านวัดโรงเรียน ยังไม่ ถือว่าเก่าครับ บ้าน ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่สังคมวันนี้เรามาแก้ปัญหามาพัฒนาเพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุข นะครับ พลเมือง อยู่ในหน้าที่ศีลธรรม ในการที่จะออกไปเป็นพลเมืองดีของชาติของสังคมต่อไป วันเวลาเมื่อก่อนตอนที่ผมอยู่ชายคลองเนี่ยเด็กเยอะมากนะครับ เยอะ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่แข่งขันโรงเรียนต้นแบบที่เป็นโรงเรียนอนุบาลระดับเขตในช่วงนั้น ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากเครือซีเมนต์ ระดับประเทศขนาดนั้น แล้วค่อนข้างจะได้รับถ้าท่านมองเรื่องฮาร์ดแวร์ของโรงเรียนเนี่ยจะสมบูรณ์มาก ดูห้องดูอาคารดูหอประชุมร้อยทับสองเจ็ด ซึ่งไม่มีในโรงเรียนประถมส่วนใหญ่จะเป็นอาคารของมัธยม ที่นี่ได้ครับ มีโรงอาหารเล็กๆก็มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับท้องถิ่นให้มีศูนย์เด็กเล็กเกิดขึ้นในโรงเรียน และคุณภาพเนี่ยเป็นที่ยอมรับของชุมชนของที่นี่ที่ไปสอบเข้าโรงเรียน ระดับห้าดาวของจังหวัดไม่ว่าจะสตรีทุ่งสงอะไรตรงนี้ฮะก็เป็นที่เชิงประจักษ์ผมยังมีหนังสือชื่นชมมาตลอดแล้วก็มาเยี่ยมเป็นกำลังใจ แต่ว่าปัญหาอยู่บางช่วงของฤดูน้ำหลากที่นี่ก็น้ำจะสูงแล้วอาคารก็หนีน้ำขึ้นมาเรื่อยๆโดยการพัฒนาของท่านวิโรจน์ ท่านเหนื่อยนะให้ท่านได้ไปอีกที่หนึ่งเนี่ย <laughs> ผมว่าก็สมควรแล้วเพราะว่าอยู่นานมากที่นี่ นะครับและทำจนทำที่นี่ก็เด็กก็สร้างไปเยอะ แล้วผมเห็นว่าไปอยู่ในโรงเรียนของ ในเครือ ราชประชานุเคราะห์ นะเป็นโรงเรียนเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่อุปถัมภ์ เพราะว่าโรงเรียนนี้ก็ต้องเป็นไม่แปลกแยกจากชุมชนเด็กที่เอื้อคุณภาพตรงนั้นจัดได้ และผมมั่นใจว่าทาง สำนักงานเขตโดยผอ.สุรทินและคณะท่านรองเนี่ยคงจะดูแล น้องๆศึกษานิเทศคงใส่ใจโรงเรียนให้มากขึ้น ก็เป็นขวัญกำลังใจให้ท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับที่อยู่ในภาวะ นะตามนโยบายที่ที่ที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ถ้าผมอ่านนโยบายทุกครั้งผมเสียว นะ ไปถึงทรวง เพราะว่านโยบาย สร้างโรงเรียนดีชุมชนขึ้นมาอีก และเมื่อก่อนสมัยผมโรงเรียนต้นแบบในขวัญโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมสุขภาพโรงเรียนแม่เหล็กโรงเรียนอะไรที่เป็นแกนนำทั้งหลายทั้งปวงก็เริ่มเงียบและก็เลือนหายไป และก็โรงเรียนส่งเสริมด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่จริงโรงเรียนที่น้อมนำ ของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของ พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าเนี่ยเป็นโครงการที่ทำได้แม้กระทั่งมาสร้างเสริมคุณภาพทางวิชาการให้โรงเรียนเนี่ยค่อนข้างจะทำได้แต่ทำให้เด่นทำให้ดีเยี่ยมซึ่งหลายโรงขณะนี้เป็นต้นแบบระดับชาติได้เลยครับท่านครับ ของเขตสองนี่แหละครับ และผมเห็นว่าทั้งๆที่ ท่านผอ.หลายท่านที่เกษียณไปแล้วยังอยู่ในแวดวงก็พร้อมที่จะสนับสนุน ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในตรงนี้มาก็คงจะไม่ทิ้งไป นะครับโดยเฉพาะสำนักงานเขตที่ผมเคยผ่านเคยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบี่ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครหนึ่งนครสองแต่ที่อยู่มาแล้วที่นี่ครับเขตสองนี่แหละทำงานร่วมกับท่านผู้บริหารร่วมกับท่านประธานสถานศึกษาร่วมกับวัด นะร่วมกับพระเดชพระคุณเจ้าร่วมกับเครือข่ายสมาคมผู้บริหารที่เข้มแข็งสมาคมครูล้วนแต่ทุกอย่างเนี่ยมุ่งไปที่ตัวผู้เรียนให้มีศักยภาพเติมเต็ม นะขาดเล็กขาดน้อยทั้งๆที่สพฐไม่ได้โอนเงินอะไรมาให้เลยแต่ที่นี่เขาหลั่งไหลมาจากชุมชนที่เข้มแข็งจริงๆเราน่าจะเป็นคุณูปการทำให้คุณภาพการศึกษาของบ้านเราเนี่ยมันสืบเนื่องต่อนะบอกน้องเกรียงไกรที่มาอยู่ที่นี่ก็ทำอย่างไร นะเด็กก็ไม่มากแต่ทำอย่างไรให้เด็กมากแต่แข็งด้วยคุณภาพครูชายคลองเก่งนะครับผมขอเรียนอย่างนี้ ตอนผมอยู่สุราษฎร์ผมก็ได้ผู้บริหารจากชายคลองผมได้ศึกษานิเทศที่สอบได้อันดับหนึ่งจากชายคลอง โดยการผลิตผลผลิตของทีมของท่านผอ.วิโรจน์นี่แหละ และคนที่ทำโครงการที่เป็นต้นแบบระดับประเทศก็อยู่ที่นี่ครับ เพราะนั้นก็เป็นเป็นเป็น เป็นคำถามและเป็นเครื่องหมายที่ทำให้น้องเกรียงไกรจะต้องสานต่อ ทำอย่างไรให้ที่นี่มันเป็นโรงเรียนที่รุ่งเรือง ด้วยคุณภาพของเด็กอย่างแท้จริง นะชุมชนในเครือซีเมนต์ไทยนะก็ต้องขอขอบคุณว่าเขาพร้อมที่จะสนับสนุนให้กับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ต้นแบบ ให้ ให้สืบทอดเจตนารมณ์ที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยเป็นที่ช่วยเหลือดูแลบุตรหลานของชาวชุมชนที่นี่มีคุณภาพสืบไป ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งที่ให้ให้โอกาสผมให้เกียรติผมอีกครั้งหนึ่งที่มาจับไมค์พูดตรงนี้ขอบคุณรองจอมขวัญนะครับจากเขตน้องเพิ่งมาใหม่ที่นี่ก็ต้องใส่ใจโรงเรียนให้มากผมสมัยเป็นผอ.เขตเซ็นหนังสือแป๊บเดียวผมจะอยู่ตามโรงเรียนแล้วครับ เรารับฟังมีอะไรเล็กหน่อยก็ก็นั่นก็ช่วยเหลือว่าทีมเราที่สำคัญที่ทำให้คุณภาพยืนหยัดอยู่ได้นั่นก็คือผู้เรียนที่อยู่เกือบสองร้อยโรงที่อยู่ในแปดอำเภอของเขตสอง นั่นก็คือศักยภาพที่จะเติมเต็มขอเป็นกำลังใจให้ท่านผอ.เกรียงไกรที่มาอยู่ที่นี่ เป็นกำลังใจให้ท่านวิโรจน์ในโค้งสุดท้ายที่จะไปทำศักยภาพให้โรงเรียนในเครือราชประชานุเคราะห์ได้เจริญสืบไปผมขอยืนยันว่าเป็นขวัญกำลังใจและยินดีที่จะรับใช้น้องๆสืบไปขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านไพบูลย์ พงษ์ทัศนา เอ่อตัวดิฉันเองไม่ต้องบอกว่าชายคลองเป็นอย่างไรแล้วเพราะท่านได้มาโฆษณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าชายคลองของเราเนี่ยมีคุณงามความดีผลงานเป็นอย่างไรบ้าง นะคะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลา ช่วงนี้ พวกเราชาวชายคลองจะขอต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการเกรียงไกรแจ่มสุริยาและส่งท่านผอ.วิโรจน์นุ่นสัง ไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หกในวันนี้ด้วยชุด การแสดงร้อยใจมากราบครูนะคะ ซึ่งมีนักแสดงทั้งหมดสิบคนด้วยกัน หนึ่ง เด็กหญิงสุภานันท์สังแก้ว สอง เด็กหญิงกัญญาภักดิ์สงหนอง สาม เด็กหญิงประภัสราราชพล สี่ เด็กหญิงทักษิณาจินดาพงศ์ ห้า เด็กหญิงกนกนุชแสงทอง หก เด็กหญิงกฤษณากฤษณาประพฤติชอบ เจ็ด เด็กหญิงธัญลักษณ์ดอนทวิน แปด เด็กหญิงปุณณดาวรรณพงศ์ เก้า เด็กหญิงชุติการรักยศ สิบ เด็กหญิงณัฐพรอินทรสุวรรณ คุณครูผู้ฝึกซ้อมคุณครูจินตนาทองศรีนวลและคุณครูพันพิสุทธิ์นุชพืชขอเชิญแขกผู้มีเกียรติรับชมและรับฟังค่ะ